ผมวันนี้พบกับช่างบอลอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ผมก็จะมา มีลูกค้าท่านหนึ่งถามหลายท่านนะครับ ก็ว่าจะ ถามว่าพะเนียดหรือกรงนกเขานะครับ ก็ จะมาแจ้งว่าช่างบอล พอหาได้นะครับ ว่ากรงนกเขาแบบไหนนะครับ ก็มาติดตามรับชมครับ นี่ครับ กรงลูกนี้สวยนะครับ ก็เป็นหัว ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ หัวไม้นะครับโครงใหญ่มากนะครับ ชานนี้ครับสวยนะครับ ก็ ลองทัก สอบถามราคากับช่างบอลได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง แปด เจ็ด สอง นะครับ ก็ข้างในก็มีนะครับ ลูกนี้ก็มี นี่ครับ อันนี้ก็มีนะครับ ของมีเยอะอยู่นะครับ ก็ลองแอดไลน์เข้ามาสอบถาม ราคาได้นะครับ แต่ว่าลูกนี้ก็สวยนะครับ แต่ก็ราคาก็จะสูงหน่อยนะครับ ท่านไหนอยากได้สอบถามได้นะครับ พะเนียดก็มีนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูพะเนียดนะครับ นี่พะเนียดดักนกเขาใหญ่นะครับ เดี๋ยวให้ไปดูชัดๆนะครับ ข้างนอกนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นพะเนียดนะครับ เป็น แบบ ลวด ลวดสปริงนะครับ ทำ ลวดเป็นนะครับ ลวดแบบ คล้ายๆขอบยางรถนะครับ ลวดนะครับ นี่ครับ ก็ สวยนะครับ ไม้นี่ก็สวยนะครับ ก็กลไกก็เป็นแบบนี้นะครับ จะมีกรรไกรหนีบให้ไหม ลองลอง ราคากันเองนะครับ ลองโทรทักกันเข้ามาสอบถามราคากับช่างบอลไป อันนี้ก็เกาะอยู่ข้างบนนะครับ เกาะตรงนี้ อยู่ไหม อยู่นะครับ คอนก็เป็นไม้นะครับ เป็นไม้แบบว่า มาทำเองนะครับ ก็ลองดูนะครับ กลไกเบาๆนะครับ โอ้โห ไวมากนะครับ <laughs> ไวมากนะครับ <laughs> ไม่แพงนะครับ ลูกนี้ก็ประมาณ เจ็ดร้อยนะครับ ลูกนี้ประมาณเจ็ดร้อยนะครับ ก็ทักกันเข้ามาสอบถามได้นะครับ ก็ราคาส่งประมาณ สองร้อยนะครับ ก็สนใจยังไงก็ทักกันเข้ามาสอบถามนะครับ นี่ก็เป็นไม้ประดู่นะครับ เป็นไม้ประดู่นะครับ ก็ลูกนึงก็เจ็ดร้อยนะครับ ค่าส่งก็สองร้อยนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สอบถามได้ครับ สอบถามได้เนาะ ก็เป็น อันนี้ก็เป็นสปริงนะครับ ข้างในเป็นสปริง ตัวดีดนะครับ ตัวดีดตบเป็นสปริงนะครับ ก็เป็นคานไม้ไม่ใช่เหล็กนะครับ เป็นไม้ทั้งรุ่นเลยนะครับ สวยดีนะครับ ใบนี้ก็สนใจแบบไหนสั่งได้นะครับ ครับผม คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ